นางงามจากคุ้มวัดดอนพระเจ้านะคะ ตอนนี้ยิ้มสู้กับแสงนะคะวันนี้
สวยงามอลังการจริงๆค่ะแค่ฉากก็ชนะเลิศแล้วค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะชุดสวยงาม จัดเต็มมากๆเลยค่ะปีนี้สำหรับวัดดอนพระเจ้านะคะ
ในทุกๆปีเรานั่งดูกันหลายปีนะคะครูรัชวันเราก็ได้เห็นพัฒนาการเกี่ยวกับขบวนรำเซิ้งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายท่ารำอุปกรณ์ประกอบฉากนะคะ ยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นทุกปี
ใช่ค่ะสวยงามอลังการ ในแต่ละปีแต่ละปีไม่น้อยหน้าเลยค่ะพัฒนาการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆความสวยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะความอลังการก็เพิ่มขึ้นทุกๆปีค่ะปีนี้จัดเต็มค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
โหล test ทดสอบขออนุญาตทดสอบไมค์นะคะ
ฮัลโหลเช็คเช็ค สวัสดีครับ เดี๋ยวขนาดนี้วัดดอนพระเจ้าขอเตรียมตัวก่อนนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ใครที่อยากบันทึกวิดีโอนะครับ ตั้งกล้องไว้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ และต่อจากนี้นะครับเป็นการแสดงของคุ้มวัดดอนพระเจ้า ปีนี้กลับมาด้วยความยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะครับ แต่ก่อนการแสดงนั้นนะครับ ขอแรงเชียร์แรงใจจากท่านผู้ชมทุกท่านปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยได้ไหมครั
สวดสวด
บ
หมู่เฮาคุ้มวัดดอนพระเจ้าพร้อมที่สิทำการแสดงแล้วครับ กลับมาอีกแล้วเสียงโฮเซลปรบมือให้แน่สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ลูกอ่านมาแว มายามตามไทยปากเบื้องแยงผลงานเป็นตำนานแห่งบุญบั้งไฟ วัดดอนพระเจ้ากลับมายิ่งใหญ่ฝากผลงานไทย ชั่วนิรันดร์กาล ละกรรมการอยู่ทั้งหาน จำลูกอ่านได้หรือพอ ละสองมือย่อรอบนอบ เข้ามาท่านผู้สู่ คน ละเป็นปีดีใจล้น น้ำตาล้นนอนลิ้นไหล ละแฟนใกล้ไก่คนิ่งหัง บ่เคยลืมน้ำเสียงยอง เราบ่เป็นสองดอกเด้อทานพวกลูกอ่านขอเป็นหนึ่ง ด้วยความหักความคิดถึง ด้วยแรงใจจากพี่น้อง ยังคงยังอยู่บ่ เศร้า ละจากตำนานขึ้นมา เป็นเรื่องเก่าแต่ปางหลังโอ้ ย คนผู้ฟังเสียงเห็น ให้เบิ่งโอ้ เนี่ยเด้อ ทานโอ้ โอ้ พวกสื่อเฮาโอ้ โอมพุทโธ นะโมเป็นเขา ลูกสิเว้าเรื่องบุญละบังไฟมีมาแต่ใดบุญละบังไฟนี่มายุคนี้เป็นตาสอนเสียงหลอนซ้อนละของดีคู่บ้านในเขตบ้านละทั้งเมืองยโส ในภาคภูมิเฮามีมาแต่ก่อนจังได้ป้อนละขอฟ้าขอฝนน้องไม่ซ่อนก่อน้องไม่ซ่อนก่อเอ๊ะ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 สาวสาวสีเลย โอ้ พวกเสียงเฮาโอ้
โอ้ พวกเสิงเฮา
ขอเราท้อละน้ำเจ้าจากโบ
ขอเหล่าโทละน้ำเจ้าจากโบ
พอได้โยกน้ำเสียงดนตรี
พอได้โยกละน้ำเสียงดนตร
เพียีงขั้นปีละเสียงตีกองพอ
พินแค้นตีเสียงตีกองพอ
เฮียน้ำนมถวยพญาแทน
เฮน้ำนมถวยพญาแทน
อยู่เมืองแม่นสวรรค์สันป่า
อยู่เมืองแม่นละสวรรค์สันฟ้า
โจ ดโบซาละขอป่าขอฝน
โจดโบซาละขอฟ้าขอฝน
แทนสัญญาละแต่เดิมดาเขา
แทนสัญญาละแต่เดิมด่าเขา
เท ลงมาให้ฝนเทลงมา
เท ลงมาให้ฝนเทลงมา
เท ลงมาละให้นาสุมลา
เทลงมาละให้หน้าสุมลา
คือทินกำเมืองบ้านเย็นสุม
คือที่กำเมืองบ้านเย็นสุม
คนละเมือง ลุ่มได้เฮ็ดนาเฮ็ดไอ
คนเมืองลุ่มได้เฮ็ดนาเฮ็ดไห้
แผนสร้างไว้ละแผ่นดินอีสาน
แผนสร้างไว้ละแผ่นดินอีสาน
เสือตำนานละบุญบั้งไฟใหญ่
เสือตำนานละบุญบั้งไฟใหญ
โอ้
่
พวกเสือเฮาโอ้
โอ้ โห พวกเสืองเฮาโอ้โห
โอ้ละนอก็พอดีพอหมู
โอ้ละนอกะพอดีพอมวน
ขึ้นนั้นละขึ้นนั้นละเว้นน้ำจองบ่กำน้ำไหลแทนนั้นบ่ให้ปล่อยน้ำสังวลเมื่อหมดฟ้ากาบินมีบอลสวรรค์เกียรติง่ายขั้นกากตะลมเมืองผู้บานเบื้องเมืองทิศอีสานบ่ริวานตัวแต่แน่แน่ดันปืนขึ้นกล่องเสียงดังฟาลันเสียงสนั่นปั้นปืนขั้นกากตะลมเมือง ผู้ฟังเอ๋ยพ่อแต่ว่าเท่านั้นเสือกนั้นมันสงบปวงประชาย่อนบสองเท้าแก่นไทยสัญญาใจนั้นมันเหตุอย่าแลเปลี่ยนจุดบังไฟแต่เงบูซาคาผู้อยู่บน พญาเถียนโปยฝนฝ่าชาวหน้านั้นได้ไถหวาน สุขสำราญทั่วถึงลุงป่าผู้สุคน โจบทก่อนไว้ทอนี้ข้าวนาคอยพบกัน มาบัดนี้ปวงฝูงขาสีย่อนบเทิดกษัตริย์ไทยให้สมดังที่หมายองค์พอไทยแก้วกันเมืองแค่แล้ว
โอ้ยเพิ่นมา ฝ่าห้องน้องใหม่ๆฝ่าห้องจะไม่ใหม่เสียงสาวไทยได้แซ่ซอง ท่านเอ้ยปวงชาวไทยสิได้ลองมหาไสสิไขทรงองค์พ่อไทยผู้มีบุญคุณไท ให้ฟังเอาเด้อ ท่านเอ๋ยชาวอีสานได้กราบไหว้กษัตริย์ไทยของแผ่นดินเสด็จเยือนทั่วธานินถิ่นอีสานได้เย็นสุม ท่านเอ๋ยมาอ่อนซ้อนลายเดอ่อนซ้อนบาลมีล้นเทพทั้งบนประทานทรงมาสั่งธงให้แปนมาสั่งแดนให้เจิดจ้ากลางผู้ด้อยให้กาให้สำลาและเจริญนั่นแล้ว
บัดนี้ฝูงถ้วยขาเดาดาตกแต่งบ่ละบวนดีพร้อมสิย่อน้อมสู่อัน ทูลพระขวัญองค์พ่อไทยให้สมดังที่หมายเอหลากหลายม่วนมีแต่งดีดาตั้ง ขึ้นเคียงข้างคู่พระขวัญพระองค์พอ สมพระเกียรติยิ่งล้นถ้วยขาแต่งถวย แล้วขาย่อยืนน้อมถ้วยตั้งทูลถวาย องค์กษัตริย์ไทยศรีวิไลงามย่อย ฝูงข้าน้อยพ้นนิกรเดแตง จังมาย่อยืนน้อมแซ่สององค์พ่อไทย นี่แล้ว
โอ เด โอ หลวงมาลา ฝูงขา เอ เต็ง คอมถ้วยแทนต่างเน้นคำจอง บายสีตั้งพระขวัญยังอย่ามีมองให้ปกป้องพระดุงน้อมสกา สาธุเด้อ วอนองค์เท วา ตุมหักษาโค ฟ้า สืบนาน บุญญาณีประสิทธิ์สีไทยอีส น
ชั่วกับการยืน
กับการยืนมันอยู่
อยู่ เลื
ลั
งเท่าทั่วถึงเจริญ
ง เจริญยัง
โย
ประเสริฐยิ่งแล้วกษัตริย์มิ่งแก้วของปวงชนชาวไทยทั่วธานินได้เสสังพระบุญญาบารมีน้อมถวายพระพร
ประเสริฐยิ่งแล้วกษัตริย์มิ่งแก้วของปวงชนชาวไทยทั่วธานินได้เสสองพระบุญญาบารมี น้อมถวายพระพร
ใจสง่างามผู้แผ่นดินไทยของจิตใจพระสกนิกร
ชัย ตากา หล่นลงเทพบาทเก้าอาศิรวาทแล้วจึงทรงพระพร
เยี่ยมพระก่อนนบยอขึ้นใส่เนื้อส
เป็นเสียงเอห้องให้กือกองทั่วแดนไทย
ี มวลหมู่ลูกหลานชาวอีสานปวงไท
นบไหวถึงไทย
ย นบไหวทั้งไท
ทรงพรให้
ย ทรงพระ เจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะปวงข้าพระพุทธเจ้าคุ้มวัดดอนพระเจ้าขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เนิ่นนานผ่านมาเวลานับร้อยร้อยปี แดนดินที่นี้เดิมชื่อเมืองยศสุนทรลุ่มน้ำลำชีเมืองคนนี้ที่น่าอ่อนซอนมีมาแต่เก่าแต่ก่อนคือยโสธรในปัจจุบัน สืบต่อกันมาพัฒนาไม่เคยหยุดยั้งจนถึงรุ่นหลังลูกหลานยังดำรงสืบสานวัฒนธรรมประเพณีมีมาช้านานอีกหนึ่งในแดนอีสานที่กล่าวขานคือยโสธร เมืองบังไฟโก แต่งเมื่อวานงดงามหมอนควานผ้าชิดชั้นดีเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์ของแท้เรามีส่งออกมากมายเจริญรุ่งเรืองเมืองยโสธร เออ เออเออ เออ เจริญรุ่งเรืองเมืองยโสธรชื่อเสียงกระชอนระเบือเลือไกลทั่วโลกชื่นชมนิยมเที่ยวไทยติดโลกติดใจที่ได้เยือนทุกราวิมานพญาแถนแลนอาจสะจันวัดพระธาตุกูจานได้กราบไหว้บูชาวัดมหาธาตุอารามงามตาพระธาตุอนนท์คนศรัทธาขอพรเช้าเย็นธาตุกองข้าวน้อยสร้างไว้เตือนใจ งานบุญบั้งไฟ มีไม่เคยเว้นบุญออกพรรษางานไฟตุ้มกาสวยเด่นผู้คนที่ได้เห็นล้วนตื่นตาตื่นใจ วิถีชีวิตของคนเมืองยโสธรเอื้อเฟื้ออาทรหักแพงไม่มีเสื่อมคลาย ในน้ำมีป่าในน้ำมีข้าวสมบูรณ์สดใส ผ่านมาแม้กี่สมัยที่หนึ่งในใจคือยโสธรผ่านมาแม้กี่สมัยคือความภูมิใจ ของคนยโสธร
สวัสดีครับ คุณมีอะไรอยากพูดกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ
I would like to invite you to บุญบั้งไฟ Festival of Isan Culture. Welcome to
ยโสธร สุดยอดจริงๆค่ะวัดดอนพระเจ้าปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ
ฮอดโยธิกากัน เกิดบ่เคยเทียงสับสำเนียงหมอลองโอ้ห้องว่าสิลาการไปลามาไหวให้เห็นว่างามของเป็นเหตุของเพิ่งตั้งไว้ยามนั้นเก่าสมัย ตั้งแต่หัวคำลำมาถึงจนเตยลาขอบคุณและ ที่มาติดตามรับช บ่ละบ่แล้วเบิดสุแนวว่างามสมจบเจอแล้วบ่แนวบ่จงลาแล้วลาลงทั้งวันเตยลาถ้อยคำมาจาอำนวยพรมาต้นต่ออันชุลีขึ้นจอก็มามอนต่อขอแรงเชียร์ศิลาละเด้อศิลาอีหลีลาลงเสียให้ happy เด้อ
ไม่ดี bye bye จบเจีย ลาลา แล้วเด้ พี่น้องเอ๋ยบ่อยากไกลจากหน้าเวลาผ่านมาไหลบ่อยากไกลจากหมู่ทานเวลานั้นหากด่วนมาสำหรับมื้อนี้คุ้มวัดดอนพระเจ้าขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สุดยอดจริงๆเลยค่ะสำหรับคุ้มวัดดอนพระเจ้าค่ะจัดเต็มอลังการมากปีนี้มาทวงบัลลังก์จริงๆเลยนะคะสำหรับคุ้มวัดดอนพระเจ้าค่ะ อลังการงานสร้างสุดยอดจริงๆเลยค่ะ ปีนี้บัลลังก์ต้องเป็นของเขาค่ะคุ้มวัดดอนพระเจ้า ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะให้กับขบวนบั้งไฟจากคุ้มวัดดอนพระเจ้าค่ะยิ่งใหญ่อลังการสวยงามมากๆมงต้องลงแล้วค่ะปีนี้จัดเต็มขนาดนี้มงไม่ลงไม่ได้แล้วค่ะคุณครูธัญพัฒน์ค่ะ ขอไมค์คืนให้พิธีกรด้วยนะคะ ขอไมค์ลอยคืนให้พิธีกรด้วยค่ะขอบคุณค่ะจัดเต็มจริงๆนะคะสำหรับขบวนประกวดบั้งไฟสวยงามจากคุ้มวัดดอนพระเจ้าค่ะยังไม่หมดเท่านี้นะคะความสนุกสนานความสวยงามของเรายังเหลืออีก สำหรับคุ้มวัดนะคะอีก3คุ้มวัดด้วยกันคือคุ้มวัดศรีไตรภูมิคุ้มวัดเนรมิตและสุดท้ายปิดท้ายขบวนบั้งไฟสวยงามจากคุ้มวัดสิงห์ท่าค่ะ นางรำทุ่มเทมากทุ่มทุนมาก